สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ Toyota Yaris Cross 2025 รุ่นใหม่ล่าสุด ที่เพิ่งเปิดตัวในประเทศไทย พร้อมจุดเด่นฟีเจอร์ต่างๆ และข้อมูลน่าสนใจที่คุณควรรู้ก่อนตัดสินใจเป็นเจ้าของ เริ่มกันที่รูปลักษณ์ภายนอกเมื่อมองจากด้านหน้าคุณจะเห็นชุดไฟหน้าเลดแบบเต็มเปิดปิดอัตโนมัติ พร้อมระบบ Follow Me Home ในทุกรุ่น และไฟ DRL ที่ให้ความทันสมัยเส้นสายของกระจังหน้าออกแบบ ให้ดูมั่นคงเสริม ด้วยฝากระโปรงที่ออกแบบ ให้มีมิติพร้อมล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้ว เป็นมาตรฐานในรุ่นเริ่มต้นรุ่นกลางจะใช้ล้อ 17 นิ้วแบบทูโทน ส่วนรุ่นสูงสุดจะได้ล้อ 18 นิ้วแบบขัดเงาสะท้อนความพรีเมียมเสริม ด้วยคิ้วกันกระแทกด้านข้าง และแร็คหลังคาในบางรุ่นให้ลุค SUV crossover ที่ใช้งานได้จริง ด้านหลังออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยว ด้วยไฟท้ายเลดโคมแบบเต็ม พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 แบบเลดและสปอยเลอร์หลังที่เชื่อมต่อกับเส้นหลังคาทำให้ภาพรวมดูสมดุล และยังมีฝาท้ายเปิดปิดง่ายในรุ่นท็อป เดินเข้าไปภายในห้องโดยสารของ Yaris Cross 2025 ให้ความรู้สึกกว้างขวางแม้จะเป็นรถไซส์กระทัดรัดเบาะรองนั่ง และพนักพิงทำจากวัสดุสังเคราะห์หนังในรุ่นพื้นฐาน และมีอัปเกรด เป็นวัสดุคุณภาพสูงในรุ่นกลางขึ้นไปมีที่วางแขนตรงกลาง และพื้นที่วางขาที่ไม่อึดอัดการจัดวางคอนโซลกลางเน้น ให้ใช้งานง่ายแผงหน้าปัดเป็นจอแบบดิจิทัลขนาด 7 นิ้ว ส่วนจอกลางระบบ Infotainment มีขนาด 10.1 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบปรับอากาศ เป็นแบบอัตโนมัติ พร้อมช่องแอร์ด้านหลังในทุกรุ่น และมีระบบกรองฝุ่น PM 2.5i ห้อความสะอาดที่ดียิ่งขึ้น ระบบเสียงติดรถให้มา 6 ลำโพง เป็นมาตรฐานความสะดวกสบายเพิ่มเติม เช่นระบบปลดล็อก และสตาร์ทแบบไม่ใช้กุญแจ Keyless เบรกมือไฟฟ้า Electronic Parking Brake พร้อมเบรกโฮมีโหมดการขับขี่ 3 แบบคือ Power Normal Eco สำหรับให้คุณเลือกตามสภาพถนนและสไตล์การขับขี่ มาดูในเรื่องสมรรถนะกันบ้าง Yaris Cross ในตลาดไทย มากับขุมพลังแบบไฮบริดผสานเครื่องยนต์เบนซิน 1,496 ซีซีรหัส 2N Allwex กำลังสูงสุด 91 แรงม้า และแรงบิด 121 นิวตันเมตร รวมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลัง 80 แรงม้า และแรงบิด 141 นิวตันเมตร เมื่อรวมระบบเต็มจะได้กำลังรวม 111 แรงม้า พร้อมระบบส่งกำลัง eCVT ขับเคลื่อนล้อหน้า FWD อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 26.3 กิโลเมตร ลิตร ในสภาวะมาตรฐานของทางผู้ผลิต โครงสร้างช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบแม็กเฟอร์สันสัตด้านหลังเป็นทอร์ชั่นบีม พร้อมคอยสปริง รองรับการทรงตัวได้ดีเสริม ด้วยระบบเบรกแบบดิส ทั้งหน้าและหลังพวงมาลัยเป็นระบบไฟฟ้า PS ให้การควบคุมที่แม่นยำ และรัศมีวงเลี้ยวแคบสุดประมาณ 5.2 เมตร เหมาะกับการใช้งานในเมือง และซอกซอยแคบๆ มาถึงราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทยสำหรับ Yaris Cross 2025 นั้นแบ่งเป็น 3 รุ่นได้แก่ HEV Smart ราคา 789,000 บาท HEV Premium ราคา 849,000 บาท HEV Premium Luxury ราคา 899,000 บาท รถทุกรุ่นมีการรับประกันตัวรถ 5 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตร และรับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดถึง 10 ปี โดยไม่มีข้อจำกัดระยะทาง ก่อนจบผมขอสรุปข้อดีและข้อที่ควรพิจารณาให้ฟังกันครับจุดเด่นของ Yaris Cross 2025 ได้แก่ดีไซน์ที่ทันสมัยใช้งานได้จริง ในชีวิตประจำวันห้องโดยสารสะดวกสบายสมรรถนะดีในเมืองแถมประหยัดน้ำมันในโหมดไฮบริดแต่ในทางกลับกันหากใช้งานหนักหรือเดินทางไกลบ่อย อาจรู้สึกว่าแรงม้า และแรงบิดไม่ได้สูงมาก เมื่อเทียบกับรถ SUV ขนาดใหญ่และค่าซ่อมบำรุงรัฐ